สวัสดีครับนี่คืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมเดินทางมาตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2291นะครับจากอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับตอนนี้คือวัดกลาง คุ้มเก่านะครับ ผมก็เลี้ยวขวาไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2291นะครับ ผ่านตัวอำเภอเขาวงนี่คือตัวอำเภอเขาวงนะครับ เป็นบ้านเรือนนะครับที่อยู่ติดกันมากนะครับ เป็นชุมชนของชาวภูไทยนะครับ จะสร้างบ้าน อยู่ใกล้ๆกันครับ ระหว่างญาติพี่น้องนะครับเพราะว่ามีความรักสามัคคีนะครับ ชุมชนชาวภูไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2291นะครับ นี่คือ ตัวอำเภอเขาวงพอเลี้ยวมานะครับ ซ้ายมือเป็นห้างโลตัสนะครับ แล้วก็จะมี CJ Mall นะครับห้าง CJ Mall มีร้านทองนะครับหลายร้านเลยครับ ด้านขวามือนี่เป็นตลาดสดอำเภอเขาวงนะครับหรือเรียกว่าตลาดสดเทศบาลกุดสิมนะครับ นี่ครับตามถนนเส้นนี้เป็นถนนย่านเศรษฐกิจเลยครับมีร้านทองหลายร้านมากนะครับ อันนี้เป็นธนาคารออมสินนะครับ ตึกรามบ้านช่องนะครับก็ ไปตามถนนนะครับขยายเป็นกว้างนะครับถนน นะครับ ด้านขวามือนะครับเป็นธนาคารกรุงไทย นะครับก็จะออกจากตัวอำเภอเขาวงนะครับ ไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2291ด้านนี้เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับด้านขวามือ นะครับเป็นสถานที่จัดงาน ของพี่น้องชาวอำเภอเขาวงนี่ครับกำลังจัดงานนะครับ กำลังจะเตรียมจัดงานครับเป็นงานแห่เทียนนะครับวันที่10 กรกฎาคม 2568 นะครับ พอขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการนะครับของอำเภอเขาวง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนเขาวงพิทยาคารนะครับเป็นโรงเรียน สามัญนะครับประจำอำเภอเขาวงเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ มีนักเรียนหลายพันคนครู หลายร้อยคนนะครับ ด้านขวามือเป็นสถานีตำรวจภู